สวัสดีค่ะ พบกับครูรณพัฒน์ผายพิมพ์ ครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ซึ่งเราจะพบกันในรายวิชาระบบปัญญาประดิษฐ์เบื้องต้นในหัวข้อพื้นฐานระบบปัญญาประดิษฐ์ EP ที่ 1 เรื่องหลักการและแนวคิดของปัญญาประดิษฐ์ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นเทคโนโลยีที่ใกล้ตัวและมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ผู้ช่วยเสมือนอย่าง Siri หรือ Google Assistant การแนะนำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งไปจนถึงการใช้งานภาคอุตสาหกรรมอย่างเป็นทางการ อย่างการวิเคราะห์ข้อมูล การควบคุมการผลิต และการบริการลูกค้า โดย AI มีความสามารถในการเรียนรู้ ประมวลผลข้อมูล และตัดสินใจได้เหมือนมนุษย์ เรามาดูกันค่ะว่า ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI มีความเป็นมาอย่างไร ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ที่มุ่งเน้นการสร้างระบบที่สามารถทำงานได้อย่างมีสติปัญญาแบบเดียวกันกับมนุษย์ โดยมีการพัฒนาและการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ AI มายาวนาน แต่การศึกษาเกี่ยวกับ AI อย่างจริงจังเริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ซึ่งมีการสร้างทฤษฎีและแนวคิดที่สำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงโลกแห่งเทคโนโลยีตามยุคต่างๆ ดังนี้ การพัฒนา AI เริ่มจากการศึกษาความสามารถของระบบคอมพิวเตอร์ในการจำลองพฤติกรรมของมนุษย์ โดยในปี 1950 ถึง 1955 จอห์น แมคคาธีได้บัญญัติคำศัพท์คำว่าปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมา และได้ให้ความหมายปัญญาประดิษฐ์คือ วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ ในการสร้างเครื่องจักรที่สามารถทำงานที่ปกติแล้วต้องใช้สติปัญญาของมนุษย์ คำอธิบายนี้วางรากฐานสำหรับด้านปัญญาประดิษฐ์ทั้งหมดที่ตามมา ยุคเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์แบ่งออกได้ทั้งหมด 4 ยุค ได้แก่ยุคไหนบ้างมาดูกันค่ะ จุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของ AI ในปี 1956 เป็นการประชุมที่มหาวิทยาลัยดัชมุทถือเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของ AI ในการประชุมนี้ได้รวมกลุ่มนักวิจัยที่มีชื่อเสียงในสาขาต่างๆ มารวมกัน เพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีการที่อาจจะทำให้เครื่องจักรสามารถเลียนแบบการคิดของมนุษย์ได้ การประชุมนี้ถูกจัดขึ้นโดยจอห์น แมคคาธี ซึ่งจอห์น แมคคาธีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ตั้งชื่อปัญญาประดิษฐ์และเป็นบิดาของปัญญาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ต่อมาในปี 1960 ถึง 1970 มีการพัฒนาในด้านต่างๆของ AI เช่นการสร้างโปรแกรมที่สามารถเล่นหมากรุกได้ โปรแกรม Logic Theorist ของอเลน นิว และเฮอร์เบิร์ต ชิมอน เป็นหนึ่งในโปรแกรมแรก ๆ ที่สามารถแก้ปัญหาทางตรรกะได้ และโปรแกรม GPS ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถหาทางออกจากปัญหาที่มีความซับซ้อนได้ ยุคนี้ถือเป็นยุคแห่งการพัฒนา AI ในช่วงต้น ยุคต่อมาเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ AI ในช่วงปี 1980 ถึง 1990 เป็นช่วงที่เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วในด้าน AI ซึ่งมีการพัฒนาในด้านการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning และระบบการรู้จำเชิงสัญลักษณ์ โดยในช่วงนี้มีการพัฒนา Expert System ซึ่งเป็นระบบที่ใช้กฎและฐานความรู้ในการแก้ปัญหาเฉพาะด้าน เช่น ระบบ MYCIN ที่ใช้ในด้านการแพทย์ ตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา การพัฒนาด้านการเรียนรู้เชิงลึก ได้เริ่มมีบทบาทสำคัญในการพัฒนา AI โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Neural Network ซึ่งมีการจำลองโครงสร้างสมองของมนุษย์ในการประมวลผลข้อมูล ตัวอย่างที่สำคัญคือการพัฒนาของระบบการรู้จำภาพและการแปลภาษา เช่น GPT Generative Pre-trained Transformer ของ OpenAI ที่สามารถสร้างข้อความที่มีความหมายและเป็นธรรมชาติ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI คือเทคโนโลยีระบบด้านการประมวลผลที่มีความสามารถในการจัดการข้อมูล ทั้งเรียนรู้ชุดคำสั่งและนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นของ AI ทำให้สามารถนำมาต่อยอดและพัฒนาธุรกิจในด้านการบริหารจัดการและการตลาดได้ การทำงานของ AI มีการเชื่อมโยงองค์ประกอบซับซ้อนหลายอย่างทั้ง Machine Learning และ Deep Learning โดยแต่ละองค์ประกอบมีรายละเอียดอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ Machine Learning คือการทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยใช้ข้อมูลเป็นสื่อการเรียนรู้ ซึ่งจะเน้นไปที่การจดจำลักษณะเด่น เพื่อจำแนกความแตกต่างของข้อมูลเป็นหลัก Deep Learning การเรียนรู้ของระบบคอมพิวเตอร์ผ่านการจำลองรูปแบบการประมวลผลของสมองมนุษย์ โดยใช้โครงข่ายคล้ายกับเซลล์ประสาทในการกรองข้อมูลเชิงลึก ซึ่งสามารถคาดการณ์และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้อีกด้วย โดยองค์ประกอบของ AI ยังสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทตามรูปแบบของกระบวนการการนำ AI มาใช้งาน Neural Language Processing หรือ NLP การทำให้คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจและประมวลผลภาษามนุษย์ ทั้งรูปแบบตัวอักษรและเสียงพูด โดยตัวอย่างการใช้ NLP ในธุรกิจ เช่น Siri ของ Apple หรือ Alexa ของ Amazon เป็นต้น Computer Vision การทำให้คอมพิวเตอร์สามารถวิเคราะห์ภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เพื่อจำแนกความแตกต่างอย่างตำแหน่งที่ตั้งหรือลักษณะของวัตถุในภาพ โดยตัวอย่างธุรกิจที่นำ Computer Vision มาปรับใช้ เช่น Waymo ที่สร้างรถบรรทุกอัจฉริยะไร้คนขับเพื่อขนส่งสินค้าของบริษัท Google เป็นต้น Robotic การออกแบบและพัฒนาเครื่องกลหรือหุ่นยนต์ให้สามารถตอบโจทย์การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างการใช้ robotic ในธุรกิจ เช่น หุ่นยนต์ในสายการผลิตอุตสาหกรรม และโดรนสำหรับขนส่งสินค้า เป็นต้น และประเภทสุดท้ายของ AI ก็คือ Expert System การสร้างความชำนาญเฉพาะทางให้กับระบบคอมพิวเตอร์ โดยป้อนข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญให้กับระบบ เพื่อให้ AI สามารถทำงานแทนผู้เชี่ยวชาญได้ เช่น ระบบซื้อขายหุ้น หรือระบบวิจัยโรค เป็นต้น เป็นยังไงบ้างคะ เราจะเห็นได้ว่าปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเลย แต่เป็นศาสตร์ที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานหลายทศวรรษ และยังคงเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่จะกำหนดอนาคตของโลกในศตวรรษที่ 21 ต่อไป และพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ